ขนมปังนี่สำคัญมากทุกคน เอาโดนแล้วครับต่อหน้าต่อตาเลย มันกินไวเกิน ปาดพ่อ ขึ้นยังขึ้นยังเข้าสาลายเข้าหิน เกือบละเกือบละ โอ้ ใส่สวยครับ ท้องใหญ่มาก สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายวันนี้ผมพาทุกคนมาตกปลาหมายวสันเบนะครับ มาบ่อยอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม อุปกรณ์ที่ผมใช้มันชุด เดิมๆที่ผมใช้ตลอดนะครับคัน9ฟุตนะเวทมันเป็นคันตกหมึกทุกคน เวทที่ PE line 0.8 ถึง 2.0 นะครับผมเป็นคันตกหมึก9ฟุตนะทุกคน รอกเบอร์ 2,500 นะ สาย PE 12 ปอนด์ครับสายในรอกนะแล้วก็ต่อเข้ากับ สาย shock lead นะทุกคน ต่อกับสาย shock lead นะครับผม shock lead 14 ปอนด์นะผมใช้สายหน้าเป็น14 ปอนด์ ต่อแบบ FG Note นะครับผมแล้วก็สายหน้ายาวประมาณ1 เมตรนะครับ ตัวเบ็ด เบอร์ 9 ตัวแบนนะครับ ไม่ใส่ตะกั่วนะทุกคน free line สายวิ่งไม่ใส่ตะกั่วนะครับ เราจะมีขนมปังนะทุกคนเหยื่ออ่อยนะ อันนี้ผมปั่นมาแล้วนะครับ ปั่นละเอียดแล้วก็ เหยื่อที่ใช้จะกุ้งเป็น banana prawn นะ ตัด1ชิ้นก็จะประมาณนี้ทุกคน1ชิ้น หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมไม่ลองใช้เหยื่อ จิก เหยื่อหนอนยางดูบ้างนะครับ ผมเคยมาลองแล้วทุกคนมันไม่ค่อยได้ตัวทุกคน โอกาสได้ตัวน้อยกว่าเหยื่อสดนะครับผม ตอนนี้ผมเซตอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับตัดกุ้งใส่บล็อกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปหาพี่รันตรงนั้น วันนี้วันอาทิตย์ทุกคนคนก็จะเยอะประมาณนี้ มาพร้อมแล้วเรามาลุยกันครับผม ว่าจะหมานไหมนะครับผม ไอ้ขนมปังนี่สำคัญมากทุกคน เราผสมเหนียวเกินไปมันก็ <coughs> ไม่ work มันพาเหยื่อกุ้งจมเร็วทุกคน ให้มันแตกๆลงน้ำตุ๊บให้มันแตก มันเหลือแต่กุ้งปลาชอบกิน โอเค ขนมปังนะครับผมปั้นติดสายช็อก ขอลงหน่อยนะครับพ่อหนุ่ม พี่นกคนไหนครับ
แป๊บหนึ่ง
มันไหลขวาเลยไหม
ใช่ไหลขวาแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมตีออกซ้ายนะครับมาไม้แรกแหกมาน ชอบปุ๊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 บ
เย้เฮ้
ขนมปังช่วยมันไปไกล มา เรามาลุ้นไปด้วยกันครับ
ไอ้หนู
เฮ้ยโดนเลยเหรอ โอ้โหโคตรเร็ว เฮียเฮีย
ไอ้ยะ
ยกให้เป็นมือหนึ่งเลยคนข้างๆเนี่ย
sorry ครับ
ตัวเล็กครับปล่อย
ตัวเล็ก it's okay now.
ครับปล่อย มาถึงตาผมละ วิธีนี้ต้อง คอยเช็คสายตลอดเวลาเราไม่รู้ปลากินเมื่อไหร่ทุกคน ปรับสายให้ตึงๆหน่อยไม่ต้องตึงมาก โดน โดนครับ หลังจากเปลี่ยนเหยื่อ3ไม้ ตึงมือพอสมควร ขาวๆแล้วครับ เป็นวิธีที่ได้ผลดีคนใส่ฟรีไลท์สายวิ่ง ไม่ใส่ตะกั่วนะ ปลาหางแข็งสู้มือสู้เบ็ดดีมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเข้า ลากขึ้นดีกว่า โอเค ได้แล้วครับโอ้ไซส์ กิโลเนี่ย กิโลน่าจะได้ตอนนี้นะทุกคน อ้วนตับเลย อ้วนตับเลยครับ ตามมาไล่ละ1แต้ม ไซส์ใหญ่ด้วยกิโลกว่า ติดปากบนทุกคน ใส่กระชังผมจะได้ไม่ตายทุกคนนะ เดี๋ยวน้ำขึ้นนี่กระชังต้องย้ายใหม่แล้วนะ โอเค แช่ไว้นี่ก่อนทุกคน ค้างไว้เปลือกหอยแถวนี้ โอเคเราต้องรีบลงแล้วครับ เฮียเฮียพุดขาดพุดขาดเฮ้ย ได้ไส้อยู่ ไส้สวยครับ ขนมปังสักหน่อย สวยเยอะประมาณ 4-5 ขีดเนาะได้อยู่ อัดแล้วครับเนี่ยฝั่งเนี้ยปลาเริ่มเข้า ทุกคน ไม่เหงาเลยครับหมายนี้ คนเยอะตลอดเลยเสาร์อาทิตย์นะทุกคน ฟรีไลท์สายวิ่ง มีตัวต้องได้ตัวนะครับผมไม่พลาดในวิธีนี้ บีบขนมปังคนลูดลงมา แบบนี้นะครับ ลูดลงมา ฟ้าเริ่มเข้าแล้วเนี่ยรีบลงแล้ว
เข้าแล้วเว้ยพักเข้าเลย
เข้าแล้วเข้าแล้ว หลบนะหลบนะไอตีนะ
ต้องพูดเมืองแล้วรู้ไหมอยู่กับพี่เต๋าเนี่ย
นั่นห่างหายไปนาน
ไปแล้วเอาเลยอ่ะ
ห่างหายไปนานครับ
เมืองอ่ะ
โอ้
แต่ต้นอยู่ในเมือง
เอาแล้ววิ่งย้อนมาแล้วครับวิ่งย้อนมาแล้ว
อยู่เป็นเพื่อนกันแล้วกัน อ้าวเป็นไงอ่ะพี่วัดอ่ะเป็นไงล่ะเต๋ามา
เดี๋ยวกันนะขออนุญาตมา ดึบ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 เอาแล้วเข้าสาลาย เข้าสาลาย มาแล้วครับแต้มสอง โอ้ <laughs> อยู่ ปิดปากล่างครับ สองแต้มแล้วครับ
เอาเลยครับ
สวัสดีครับผม ตามมาแล้วครับ ปลาใส่กระชังก่อน ทำซาชิมิอร่อยมากเลย ไปตกคิงฟิชมาเหรอ
อ๋อเมื่อเช้าครับพี่
ไปกับใครนะ
ไม่อาจารย์เบียร์อาจารย์
อ๋อ
โดนอยู่ครับพี่
เอากุ้งสดเหรอลอย
กุ้งเป็นนะครับพี่
โอ้โหสุดยอดแล้วมันเหยื่อมันชอบมากเลยคิงฟิชอะ แช่ไว้ก่อน <laughs> รีบลงรีบลงครับอัดแล้วครับนวัดนวัด เป็น10โดนอยู่คนเดียวครับ no snapper หรือเปล่า ปลาเลยนะอ๋อ snapper สายตึงนี่ครับมีตูดล้องัดได้เลยครับ
โอ้กูโดน
เอานั่นก็โดนเอวเอว
โดนหลายคนเลยอ่ะ
มันเริ่มเข้าแล้วเหรอปลาเริ่มเข้าแล้ว นี่เอวก็ได้ โอ้ไซส์สวยเลย แล้วครับหายไปนาน โอ้โหสายวิ่งสวยมากตัวนี้ ออกขวาใหญ่เลย เอามาซ้ายแล้วครับ ดูแรงโคตรดีอ่ะ โอ้โหหายไปเป็นชั่วโมงอ่ะกว่าจะได้ มาแล้วครับแต้มที่3พอได้อยู่ มันเป็นวิธีที่ได้ผลดีนะคนนะ เก็บปลาก่อนนะ กระชังผมหายแล้วมั้งเนี่ยอยู่ไหนกระชังผมอ๋อโน่น เดี๋ยววันนี้ก่อน3แต้มแล้วครับทุกคน โอ้ดูดิ้นใหญ่เลย ไม่เคยพลาดเลยนะทุกคนวิธีนี้นะทุกคน เขาตกกันแบบนี้ทุกคนเลยนะ นี่ครับ3ตัว ไว้นี่ละกัน โอเคเดี๋ยวลงรีบลงรีบลงรีบลง ใหญ่ไหมครับตึงมือไหมครับ โอ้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  ออกซ้ายครับออกซ้ายเริ่มจะมาขวาแล้วครับ <laughs>
อย่าสู้
ขึ้นยังขึ้นยังเข้าสาลายเข้าหิน มามามาโอ้ สวยครับ รออะไรอยู่ครับรีบลงครับ รีบลงครับผม เช็คเบรกก่อน ประมาณนี้ครับไม่ต้องแน่นมาก ดีๆลากยาวๆแล้วครับ ลากไม่ยาวไม่มั่นใจ ปรับซ้ายหน่อย ยังไงยังไง ซ้ำหรือเปล่า อ้าวทำไมนิ่งอ่ะ ยังไงยังไง ตอดอยู่ตอดอยู่ ยังไง <laughs> จับจังหวะไม่ถูกเลยเนี่ย
โอ้ย
ไม่โดนว่ะ เอ้ยวัดเบา
เกือบได้เป็นปลาทูแล้ว
โอ้ ลากพร้อมกันอ่ะ ว่าวพร้อมกัน
หรือว่ากินของใครวะแล้วก็สายมันนี่ใจละสายมันเส้นเลย
โอ้มัน
ยาลายอยู่คนละตีเลย
คนละตัวได้มันจะตัวด้วยกันแน่นอนนะ บ้าว่าวโหเฉย ไม่เอาไหม
เหมือนแค่แน่นอนว่าเอาคู่
ครับผม ปุ๊บขนมปังไม่แตกแน่เลยผม นี่ มา เดี๋ยวเขาโดนเลยอ่ะ สุดยอดลูกแพร่ ออกขวาแล้วครับเข้าสาลายแล้วครับ มาซ้ายแล้วครับ มาซ้ายมาซ้ายมาขวาแล้วครับปัจจู
วัดลอยวัดลอย
โอ้ตาผมบ้างเตอ มา ค่ำแบบนี้น้ำขึ้นสูงแบบนี้น่าจะมีตัวใหญ่ๆนะฉลาม เฮ้ยปลาก็กินปลาก็กิน ฉลามก็มาปลาก็กิน ยังไงยังไงยังไง
กับบีนครับดูดิ
ยังไงยังไง
โอ้ถ้าตัวนี้กินเบ็ดแล้วเนาะ
ยังไงยังไงไงโอ้โหจะยอกแล้วจะยอกแล้วขมิบตูดรอแล้ว
ของใครจะกินก่อนครับ
ยังไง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 ครับ ยังไง ไอผมมาเปิดแล้วนะ
เออนั่น อ๋อ
ตัวด้วยกัน น้องๆเอาสายขึ้นครับเดี๋ยวมันจะพันกัน
เออสายเต๋า
เตอร์เข้าไกล
อยู่คนละตีแล้วมันจะกระบาดแค่เนาะ
ลูกพี่เข้าไกลเข้าไกล ชิบหายแล้วลูกพี่
ไปยังหมดเลย
เล่นกันแล้วครับ เออป่าหลุมวะเนี่ยได้เนี่ย
โอ้ยอะไรล่ะ
เอาแล้วชิบหายแล้วครับ
ชิบหายละ
ลูกพี่จับเนี่ย
ยังเอา
เดี๋ยวผมจะดึงป่าขึ้นมา
เอาฟรีแฮนด์ไป
ไหน
แฮนด์ฟรีแฮนด์
ฟรีไลน์ครับ ฟรีไลน์สายวิ่งครับ hand line ครับ
แฮนด์ไลน์โอ้ใหญ่ด้วย
โอ้ย
เอานี่เอานี่เก็บไปก่อนเดี๋ยว
เป็นยังผมจับ เอาปลาก่อนครับ
เอาปลาก่อน
ปลาหายาก
เดี๋ยวมันกล้องสายแล้วนั่น
โอ้เดี๋ยว
กล้องขออยู่ไหน
ตายทุกคนเบ็ดไปพันกับพี่รันเกือบไม่ได้ตัวแล้วนะ ไม่ดึงสายขึ้นคงไม่ได้ ตัวนี้ ท้องใหญ่มาก 4 ตัวแล้วครับ ไว้แถวนี้ละกัน น้ำขึ้นสูงแล้วนะ เมื่อกี้วัดไม่ทันวิ่งเร็วมากเลย ตอนอยู่ เกือบเลย โอ้ย อะไรเนี่ยปลาเล็กหรือเปล่าวะวัดไม่ติด เหลือแต่ขอ โอ้ย ใหม่คนละไม้ ค่ำมาในคนก็ยังเยอะอยู่นะ ปลาก็เข้าเรื่อยๆนะครับผมไม่เงียบเหงาเลยนะครับวันนี้นะถือว่าเข้าเยอะอยู่ เด็กน้อยนะ มาทุกคนเลยต่อครับ ตีออกไป แล้วก็ปรับสาย นี่โดนแล้วครับข้างๆ น้ำเริ่มข้นสูงแล้วครับผมทุกคน เอาแล้วครับน้องอัดแล้ว น้องป้องน้องป้อง เอาโดนแล้วครับ ต่อหน้าต่อตาเลย อ้าวหลุดเฉย อะไรเนี่ยอยู่หน้าอีกแล้วโอ้ยทุกคนได้ รีบลงรีบลง นี่ โดนข้างๆโดนแล้วครับ
เอาไป ใส่ปลาว่ะมันได้ไปใส่เว้ย
เดี๋ยวเกิดไปมันอยู่
ปลาเข้า
ผมยังไม่ได้ใส่สักตัวนะ เดี๋ยวก็
เอาเลยอะป้าลงเลยอะ
แต่เฮ้ย คิงเปล่า
เขายังไม่ได้ตัวใหญ่ส่วนของวะ
นั่นน่ะกะไม่เข้าใจเลย
เออนี่ใช่ใส่
เกือบละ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  กดถ่ายหรือเปล่าวะเนี่ย
ยกไปเนอะ
ต้องยกต้องยก พูดขาดพูดขาดพูดขาด
เกี่ยวท้องโหปลาปลาอีกแล้ว
โอ้ใจเราเว้ย พูดขาดพูดขาด ไหนวะ โอ้ใหญ่อยู่ มันกินไวเกิน
ลงเลยลงเลยปลาเข้าแล้ว ลงเลย
ครับโอ้ตัวนี้ไส้ใหญ่อยู่ กิโลกว่าทุกคนเอ้ยดู เต็มปากบน เก็บปลาก่อนนะครับ ตัวเท่าไหร่วะเนี่ย ตัวที่5นี่ว่า นี่ทุกคนฟรีไลท์สายวิ่งชายฝั่งครับไม่เหงาเลย5ตัวแล้วครับ นี่ครับผม โอเคเอาไว้บนดีกว่า ปาดโธ่ ไซส์โคตรใหญ่อ่ะ ไปเลยครับไปเลย โอ้พี่นกได้ตัวใหญ่มากทุกคนดู โอ้สุดยอดสุดยอด มันก็กินข้างหน้านี่มันได้กินไกลสักหน่อยนะ ดูโคตรใหญ่อ่ะ50กว่าต้องเมย์พี่ตัวเนี้ย50กว่าหรือเปล่า ใช่โคตรใหญ่พี่ ใหญ่หรือเปล่า ไม่ใหญ่ นี่มาแล้วมาแล้วนี่ น่าจะ undersize พี่ว่า ครับปล่อยครับตัวนี้ปล่อย undersize ไซส์ที่เขากำหนดมันต้องยาว30เซนนะทุกคนหนึ่งคนตกได้10ตัวนะครับผมใน ทะเลที่ออสเตรเลียทุกคนแล้วก็ต้องมีลายเส้นนะครับผม1 ปี35 ดอลลาร์นะ ยังไง เอาแล้วต่อหน้าต่อตาเลย ต่อหน้าต่อตาเลยครับ ไม่ค่อย ผมว่าไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะว่าละ เอียงข้างมาเลยนะ ได้แต่ลูกปลาเข้าครับ ตัวเล็กเกินไป ไซส์เดียวกันกับไอเด็กน้อยเลย ปล่อยนะครับไซส์เล็กไป ไปเนาะ ไปแล้วไปแล้วเอ้
ไม่เงียบนะครับ
ย ยังมาที่หลังโดนก่อนว่ะโอ้ยอม
ไม่เงียบนะครับ
ของผมเหยื่อมด เอ้ยอยู่ข้างเราลงทีหลังโดนก่อน
ตัวนี้
เดี๋ยว
ปลา
ใส่หมกตึงมืออยู่
ใบใหญ่หอนี่หอแปลกว่ะ
ตึงมือตึงมือ ใส่ได้อยู่ นะขึ้นมาขึ้นมา ขนมปังไล่อบ สายช็อกแล้วก็ลูดลง สเตลล่าเบอร์ 2,500 ครับผม
นี่จื่ออยู่ข้างนะพอหน่อย นกประสันเมตร
ชุดนี้เท่าไหร่นะพี่
ฮะ
ชุดนี้เท่าไหร่นะ
ชุดนี้เหรอลอก ราคาได้มาในราคาถูก600แต่ spool น่ะ150ส่วน
อ๋อ แต่งอีก
ไอ้นี้มันของแต่งอยู่แล้ว80-90อันนี้70-80เหรียญ
คันนี้เท่าไหร่นะ
คันนี้ก็แพงอยู่นะ
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ราคาเดี๋ยวเมียด่า
โอเคเดี๋ยวมาด่าคุณรู้กันรู้กัน นี่ทุกคนปลา วันนี้ปลาขึ้นเยอะมากนี่ของพี่รันหรือเปล่าคนเดียวนะ ปลา10อะพี่รันได้เยอะมากเลย ไม่เหงาเลยครับวันนี้ปลาเข้าดีมากเลยทุกคน ฟรีไลท์สายวิ่งนะครับผมเป็นวิธีที่ได้ผลดีมากๆเลยนะสำหรับชายฝั่งซิดนีย์ออสเตรเลีย มาเดี๋ยวผมมาลุ้นต่ออีกสักพัก ทุกคนเลย นี่เต็มถังมันเริ่ม ปาด
แบ่งไปต่อ
แบ่งไปแบ่งไปนี่
โอ้แค่นี้5ตัวนี่ก็หนักหนาสาหัสแล้วผมอ่ะ มันจะไซส์ใหญ่อยู่
โอ้ใส่ใหญ่กันเลย
คัดไซส์ครับ <laughs> ได้ทุกคนเลยไม่มีใครแห้ว ซาชิมิอร่อยมากเลยเนี่ย นี่เต็มถังเลยพี่นก ไปต่ำกว่า10 โลไปกันนี่ ปาดโถ
พี่จะช่างไหมล่ะผมมีช่างนะ
โคตรปลา พี่เรา
แต่ไซส์เนี้ยกินอร่อยผมว่า
โดนกี่ตัวครับ
ถ้าเราเจอนั้นน่ะ
พี่รันคนเดียวเล่นเป็น10แล้วทุกคน พี่นะ นี่นก เต็มถังเลยครับ
ทำไม นี่คันไทย
โอ้ย นี่ของผมของล่างนะ
นี่
ครับผม
พี่ก็ดูดิเหมือนกันเป๊ะเกือบเลยดิ เกือบแล้วเกือบแล้ว
ยี่ห้อเดียวกันหมดเลย
นี่ปลาของผมนะครับ หลุดไปเยอะเลยวันนี้ฝีมืออ่อนหัด
แค่แม็กโครลอกก็ลอกเดียวกันดิ
5ตัวของผม
จับผิด
วันนี้ไม่เหงาเลยทุกคนปลาเข้าดีมากเลยนะ ผมหลุดไปเยอะพอสมควรทุกคนเฮ้ย ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับผมตกฟรีไลท์สายวิ่งไม่ใส่ตะกั่วทุกคน พี่ธนาเขาจะเริ่มเก็บของกลับบ้านแล้วทุกคน ฟรีไลท์สายวิ่งไม่ใส่ตะกั่วนะครับหัวใจสำคัญอยู่ที่ขนมปังนะครับผม ก็มีขนมปังอ่อยตลอดนะมันถึงจะได้ผลดีมากเลยทุกคน ถ้าตีใส่เกี่ยวกุ้งแล้วตีมันค่อนข้าง มันก็ได้ตัวอยู่นะแต่ว่ามันค่อนข้างช้ากว่า ที่เราเอาขนมปังโอบนะทุกคน โอเคตอนนี้ผมก็จะขอตัวลากลับบ้านกันทุกคนก่อนจะจากกันไปทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม Tao Lifestyle Fishing นะครับผม มีโอกาสจะมาใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ มีโอกาสค่อยมาใหม่สวัสดีครับนะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ได้ปลากันทุกคนครับ ไม่มีใครแห้วเลย
ผมก็ลืมเลยนะ สวัสดีครับนะ